คือ ด้วยการขอร้องจากรัฐบาลลาว การบินลาดตระเวนติดอาวุธของสหรัฐกำลังเกิดขึ้น จริงๆ แล้ว ทัพอากาศสหรัฐกำลังทิ้งระเบิดทุกๆ 8 นาที เมื่อเครื่องบินต่อสู้ทิ้งระเบิดไม่สามารถไปถึงเป้าหมายเหนือเวียดนามของพวกเขาได้ พวกเขาทิ้งระเบิดบนลาว เพราะพวกเขาไม่สามารถลงจอดโดยมีระเบิดอยู่บนเครื่องได้
พื้นที่รอบๆ ซำทองกับล่องแจ้งเนี่ย มันแย่สุดๆ เลยล่ะ ศพเต็มไปหมดเลย เดินไปตรงไหนนะก็มีแต่ศพ คนมากมายก็ตาย
คนไหนที่ไปไม่ถึงที่หลบภัย ก็จะถูกหินหรือว่าดินมันกระแทกใส่หน้า แล้วก็มีหลายคนถูกเศษกระสุน บางคนก็ขาหัก มีเลือดทุกที่ เลือดท่วมตัวเต็มไปหมดเลย บางคนก็ตายเพราะเศษกระสุน บางคนก็ต้องถูกฝังทั้งเป็นเลย ทั้งใบหน้าและลำตัวไหม้เกรียม เต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ทุกคนน่าสงสารมากเลยล่ะ เท่าที่ฉันเห็นในตอนนั้น
ในถ้ำปิว ผู้คนทั้งหมดในหมู่บ้านถูกฆ่าด้วยจรวด ชาย หญิง และเด็ก 473 คนเสียชีวิต ในช่วงต้นของยุคปี 1960 ดินแดนแห่งช้างล้านเชือกและร่มขาว อย่างที่ลาวเรียกตัวเอง เป็นวัฒนธรรมที่ร่ำรวยหรือยากจนขึ้นอยู่กับมุมมอง มีชนกลุ่มน้อยมากกว่า 50 เผ่า บางกลุ่มอาศัยอย่างสันโดษ จนพวกเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับรัฐบาลของเขา และรู้สึกภักดีต่อแค่หมู่บ้านหรือเผ่าของพวกเขา แต่ทางเศรษฐศาสตร์ ประเทศนี้เป็นหนึ่งในประเทศที่จนที่สุดในโลก ปัญหาคือลาว คือที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ เพราะมันมีชายแดนติดกับทั้งเวียดนามเหนือและจีนคอมมิวนิสต์ ในปี 1954 ลาวได้รับการประกาศว่าเป็นกลาง แต่เนื่องจากความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของมัน ลาวกลายเป็นดินแดนเล็กๆ ของสงครามเย็น ระหว่างอุดมคติปีกซ้ายและปีกขวา ในมุมมองของทฤษฎีโดมิโน การที่รัฐบาลสหรัฐกำหนดให้ลาวเป็นรัฐกันชน ก็เพื่อสกัดกั้นการแผ่ขยายของคอมมิวนิสต์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสหรัฐจ่ายเงิน 100% ให้กับงบของกองทัพลาว อย่างไรก็ตาม เพื่อทำให้การแทรกแซงถูกต้อง สหรัฐหาวิธีจะทำให้ลาวไม่มั่นคง และสนับสนุนการแข่งขันทางการเมือง รัฐบาลถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน ฝ่ายสนับสนุนอเมริกันนิยม ฝ่ายเป็นกลาง ทั้งสองฝ่ายได้รับอาวุธของสหรัฐ และคู่ปรับของพวกเขา ประเทศลาวคอมมิวนิสต์ ผู้ที่ได้อาวุธของโซเวียต กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสนับสนุน นายกรัฐมนตรีสุวรรณภูมาผู้เป็นกลางอย่างเป็นทางการ ขณะที่ CIA ก็ให้อาวุธกับนายพลฝ่ายอเมริกันนิยมอย่างลับๆ ผลที่ได้ก็คือสงครามกลางเมือง ในปี 1960 การต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างฝ่ายนิยมเป็นกลาง และประเทศลาว กลยุทธ์ซ่อนเร้นของสหรัฐดูเหมือนจะเริ่มส่งผลเสีย
ความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดจะได้รับอันตราย ถ้าลาวสูญเสียความเป็นอิสระในการเป็นกลางไป ความปลอดภัยของพวกเขามีผลกับความปลอดภัยของเราทั้งหมด ในความเป็นกลางที่ทุกคนสังเกตเห็นได้
เคนเนดีเห็นด้วยกับครุชเชฟอย่างเปิดเผยว่าลาวไม่ควรกลายเป็นสนามรบ ในเจนีวา ลาวได้รับการประกาศว่าเป็นกลางอีกครั้ง ในปี 1962 รัฐบาลร่วมของพรรคการเมืองทั้งสามพรรคถูกก่อตั้งขึ้น และสหรัฐถอนที่ปรึกษาทางทหารออกมา อย่างไรก็ตาม เคนเนดีไม่ได้เล่นอย่างขาวสะอาด ด้วยความช่วยเหลือของแผนที่ปลอม เขาประกาศภัยของคอมมิวนิสต์ด้วยการทำสีแดง กองทัพฝ่ายพันธมิตรของสหรัฐซึ่งเป็นสีฟ้าไม่ปรากฏบนแผนที่ของเคนเนดี นี่ทำให้เขาส่งทหาร 5,000 กองไปตั้งฐานในประเทศไทยได้ ในขณะเดียวกัน ประธานาธิบดีสหรัฐได้เปิดไฟเขียวสำหรับการปฏิบัติการลับในลาว สงครามลับได้เริ่มขึ้น ที่สถาบันวิสาหกิจอเมริกา คณะวิจัยของพรรครีพับลิกัน เราพบกับเจมส์ ลิลี ลิลีเคยเป็นทูตสหรัฐในจีนและเกาหลีใต้ และเริ่มงานของเขากับ CIA ในลาว
ผมเป็นรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยเยลในนิวเฮเวน คอนเนตทิคัตนะครับ แล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่งมาหาผม พาผมไปที่ห้องทำงานของเขา มันเป็นห้องทำงานที่ตกแต่งอย่างละเอียด มีแสงสลัวสลัวชั้นหนังสือกล้องยาสูบเสื้อคลุมขนสัตว์สักครู่นะครับ สวัสดีครับ ครับ ถูกต้องครับ เขาบอกว่าผมมีพื้นฐานในเรื่องภาษารัสเซียศึกษา และนั่นก็คือความสนใจหลักของเรา และผมก็เป็นนักกีฬาเป็นกัปตันทีม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผมมีความเป็นผู้นำ ผมอยู่ในโครงการฝึกเจ้าหน้าที่ทหารอากาศสำรอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผมสนใจในด้านการทหาร และผมเกิดในจีน ผมก็คือคนที่CIA ต้องการ
วินวอร์เรน ก็ถูกเกณฑ์โดย CIA โดยตรงจากวิทยาลัย พวกเขาลอบเอาชายอายุ 22 นี้เข้าไปในลาวในปี 1962 ในขณะที่อเมริกาอยู่ในกระบวนการถอนกำลังอย่างเป็นทางการ
ความประทับใจแรกของผมก็คือ ผมโชคดีมากจริงๆมันแปลกตาจริงๆมันคือ ทุกสิ่งสำหรับชายหนุ่มผู้ที่ไม่รู้ว่า ตะวันออกไกลเป็นยังไง ควรมาอยู่ไหม มันร้อน ที่นั่น ผู้หญิงก็สวยและผมคิดว่าผมตายไปแล้วและได้มายังสวรรค์ สิ่งที่เราพยายามจะทำนั่นก็คือหาหุบเขาเปิดใหญ่ๆ ที่เราให้เครื่องบินบินขึ้นลงได้ และนั่นก็เข้าถึงได้และล่องแจ้งในตอนนั้นที่ผมไปถึงเป็นครั้งแรกผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่ไปถึงที่นั่น มันเป็นหุบเขาที่สวยงาม เต็มไปด้วยต้นหญ้าสูง น้ำพุใต้ดิน และคนจำนวนหนึ่ง และนั่นคือที่ที่เราเริ่ม
และในที่สุดพวกเขาก็พบชาวเขาเหล่านี้ม้ง ซึ่งเกลียดคนเวียดนามมากจนต้องมาอยู่บนเขาแล้วเราก็พบว่าคนเหล่านี้ผู้ที่จะสู้ทำงาน และมีระเบียบภายใต้วังเปาผู้ที่ดูเหมือนเป็นผู้นำ เขาเคยเป็นจ่าในกองทัพฝรั่งเศส เขามีเสน่ห์เขาเป็นนักสู้ เจ้าหน้าที่สองคนค้นพบเขา พวกเขากำลังมองหาพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความแข็งแกร่ง
ผมไม่เคยลืมครั้งแรกที่ผมได้พบวังเปา เขาเดินมาหาผม พวกเขาลากคนแปรพักตร์มาตรงหน้าเขา เมื่อเขาผ่าน เขาก็ชักปืนแล้วก็ยิงหัวคนพวกนั้น แล้วก็เดินต่อไป ผมคิดว่าผมต้องฟังสิ่งที่ชายคนนี้พูดแล้ว
อเมริกาทนต่อวิธีที่โหดร้ายของวังเปาได้ พวกเขาต้องการพันธมิตร ปัจจุบัน วังเปาคือผู้นำเผ่าม้ง 250,000 คนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐ ผู้ติดตามเขาเรียกเขาอย่างรักใคร่ว่าท่านนายพล
เพราะอเมริกาสนับสนุนประชาธิปไตย เราต้องสู้พร้อมกับอเมริกา เราต้องการประชาธิปไตย ดังนั้น เราต้องสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมบอกว่าผมต้องการไรเฟิล 5,000 กระบอก กระสุน วิทยุสื่อสาร และอาหารด้วย เราไม่ได้พูดถึงเงินเดือนด้วยซ้ำ ในตอนนั้นนะครับ เราพูดถึงแต่เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์
ทหารรับจ้างม้งถูกฝึกในล่องแจ้ง โดยหนึ่งในหน่วยทหารชั้นนำของประเทศไทย
เราใช้คนไทย เรามีคนไทยมากมายที่สามารถใช้เป็นตัวแทนในการนำคนอเมริกันมากมายเข้ามา นั่นเป็นสิ่งที่มีค่าทำให้ความพยายามของอเมริกาในการทำงานมีร่องรอยทิ้งเอาไว้น้อยมาก
ทหารไทยที่ฝั่งของวินลอเรนซ์ดูเหมือนคนลาวซึ่งช่วย CIA หลีกเลี่ยงข้อตกลงเจนีวา ม้งส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นเหล็กเชื่อม ไม่ต้องพูดถึงเครื่องบิน วัฒนธรรมยุคกลางของพวกเขากำลังจะปะทะกับยุคอวกาศโดยตรง ก่อนที่พวกเขาจะรู้วิธีขับรถ พวกเขาเรียนวิธีขับเครื่องบิน
ณจุดนั้นผมคิดว่า เรายังคงอยู่ในฝั่งที่ถูกต้อง เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องกับคนที่ถูกต้องในที่ที่ถูกต้อง
หลังจากฝึกไม่กี่สัปดาห์ นายพลวังเป่าและทหารม้งของเขา ออกไปเพื่อขับไล่พรรคประเทศลาวออกจากทุ่งไหหิน ความเกี่ยวข้องของอเมริกาในสงครามถูกเก็บเป็นความลับ อเมริกาปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างเป็นทางการในลาว ศูนย์บัญชาการของภารกิจช่วยเหลือ คือหมู่บ้านที่เรียกว่าซัมทอง ที่นี่หน่วยช่วยเหลือของสหรัฐสร้างโรงพยาบาลที่ปรากฏอยู่ในรายงานของสื่อมากมาย
ผู้ป่วยและบาดเจ็บหนักถูกนำมาที่ซำทองโรงพยาบาลแสนสุขแทนที่ร้านขายยาเก่าด้วยกำแพงไม้ไผ่และกำแพงดินมีเตียง100 หลังและมีคนไข้มากกว่านั้น2 เท่า
การขนส่งของภารกิจช่วยเหลือถูกมอบให้กับบริษัทเอกชนแอร์อเมริกา นักบินคือคนอเมริกัน
แต่เดิมเราถูกทำให้เชื่อว่าเราลำเลียงข้าวและสิ่งต่างๆสำหรับ USAID ที่เราทำ เรามีลูกค้าต่างกัน 2-3 รายและพวกเขาบอกเราว่าขึ้นอยู่กับว่า คุณถูกส่งไปที่ไหนพวกเขาจะบอกคุณว่าลูกค้าคนไหนที่คุณต้องทำงานให้ มันไม่ต้องใช้การคิดมากหลังจากที่คุณอยู่ที่นั่นสัปดาห์หนึ่งเพื่อคิดว่านี่ไม่ใช่แค่การลำเลียงผู้อพยพ
ชาลีไวส์บินให้กับผู้รับจ้างส่วนตัวทั่วโลก เขาเข้าแอร์อเมริกาหลังจากทำงานให้กับกองทัพ
ตอนผมอายุ 24-25 ผมมองหาการผจญภัยที่นี่ผมเป็นทหารเรือนักบิน และมันก่อนที่สงครามเวียดนามจะเริ่มและผมบอกว่ามาทำอะไรสักอย่างกับมันกันผมเหนื่อยกับเกมสงครามครับมาทำมันจริงๆกันแล้วเราก็ได้ทำ
แอร์อเมริกันเป็นหนึ่งในสายการบินพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยการให้บริการทั่วแถบตะวันออก สำหรับโครงการช่วยเหลือพลเมืองของ USAID ลานบินนับร้อยที่เรียกว่าลิมาไซต์ ถูกนำออกจากภูเขา ไม่นานสหรัฐ ก็ได้สร้างพื้นฐานอันสมบูรณ์ เพื่อทำสงครามภายใต้การพัฒนาการช่วยเหลือที่เสแสร้ง เครือข่ายลานบินที่กว้างขวาง 400 ลาน ทำให้แม้แต่ส่วนที่ไกลที่สุดของป่าฝนลาวก็เข้าถึงได้
ผมไม่แน่ใจนักว่าในช่วงแรกๆใครที่รู้ภาพรวมทั้งหมดมันเหมือนกับความจำเป็นที่ต้องรู้เพื่อให้งานเสร็จ บางคนอาจจะขึ้นไปบนนั้น และพวกเขาทำงานให้กับลูกค้าของ USAID ในทัวร์ 2-3 ครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยได้ขนข้าวซึ่งจริงๆแล้วเป็นอาวุธหรือว่าพวกกองทหาร
เพียงแค่ตอนสิ้นสุดสงคราม ที่มันชัดเจนว่า CIA เป็นเจ้าของสายการบินนั้น
และมันก็คือ CIA ที่ทำการปฏิบัติการนี้ทั้งหมด ตัวแทนภาคพื้นสนามของพวกเขามีความสัมพันธ์กับผู้เฒ่าของเผ่ามง พวกเขาทำการจัดเตรียมกับวังเปา มันคือสายการบินของพวกเขาแอร์อเมริกา ที่เป็นเจ้าของเครื่องบินที่รวดเร็ว ส่วนใหญ่ที่บินในภูเขานั้นนำเสบียงมาทำการเกณฑ์ทหารกองหนุนราวๆสัก30,000 นาย กองทัพลับ30,000 นาย จริงๆแล้วมันถูกเรียกว่ากองทัพลับ
เจ้าหน้าที่ CIA ดูแลการปราบปรามการก่อกบฏอย่างใกล้ชิด และทดสอบกลยุทธ์ใหม่เพื่อต่อสู้กับการสนับสนุนคอมมิวนิสต์ กองโจรของ CIA ต่อสู้โดยมีการสนับสนุนทางอากาศ เครื่องบินทิ้งระเบิดบินโดยทหารม้งถูกเรียกมาจากล่องแจ้ง
นี่ไม่เพียงแค่เป็นวิธีใหม่ในการทำสงคราม และใช้อำนาจทางอากาศในแบบที่ไม่เคยถูกใช้ในประวัติศาสตร์มนุษย์ เพื่อยึดพื้นที่ได้เกือบอย่างอิสระจากการตอบโต้ภาคพื้นดิน